นี่แม่บีพาน้องกะปิมาทำหมันนะ ดู เขาทำตา เสร็จแล้วรอฟื้นตอนนี้ เอ๊ะลูก แม่อยู่นี่นะกะปิเออเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวก็หายแล้วนะ เก่งมากลูกเดี๋ยวกลับบ้านกันแล้ว เออตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้วลูก ตื่นแล้วเหรอ เออเออเออตื่นแล้วตื่นแล้ว ปีมาปีมา ดูตาดูโตใช่ไหม มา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 
อัปเดตกะปิหน่อยครับ หลังจากไปทำหมันนี่ก็ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์ ไหนดูแผลดิดูแผล
ดูแผลหน่อยค่ะ
แมวตัวเมียนี่นานเนอะกว่าจะตัดไหมอะ
นานนานเพราะว่าเขาต้องดูแผลแล้วก็
เนี่ย
นี่นี่แม่ทำแผลให้เขา
หมอว่าไงแผลสวยแผลสวย
แม่หมอก็แค่บอกว่าอย่าให้มันกระโดดก็หมอบอกว่าอุ้ยติดติดอย่างนี้ก็ดี <laughs> หมอบอก
กันน้ำไง
ใช่ดูง่ายไงดูแผลง่าย อืมน้องหนู
กะปินี่ไม่แมวทุกตัวไม่ค่อยอยากมานะคิดถึงบ้าน
ใช่
อยากกลับไปอยู่บ้านตัวเอง
<laughs> ไม่ค่อยมาอยู่นี้หรอกให้มาอยู่นี้แบบไม่อยู่
เออ ไม่อยู่จะกลับบ้านอย่างเดียวเหมือนเหมือนซูชิอ่ะซูชิตอนทำหมันนะไม่กินข้าวพอกลับไปบ้านปั๊บกินปุ๊บ
กลับบ้านเขามีเพื่อนเยอะ อื
อืม
ม เดี๋ยวก็หายแล้วอาทิตย์หน้าก็ตัดใหม่แล้วอืม น้องปี อืมปีเรียบร้อย
ตาโตเชียวตาโต
ปีไม่ค่อยสนนี่ขนาดไม่ได้ขังนะไม่ค่อยโดดเท่าไหร่
อืม เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีตอนกะปิตัดใหม่แล้วกันนะอืม
แต่เย็นนี้ต้องป้อนยาปีอ่ะ ใครเข้าไปอยู่ในนั้น ปักซูชิ โหตัวแสบ แม่ก็ว่าใครเข้าไปอยู่ในนั้น มอมแมมนอนหลับอ่ะ อ่า มอมแมมเขาชอบนอนใน อ่า หลุมอวกาศ ดูฟี่ดิ ตามแม่ติดๆเลยเนี่ย อ้อน ซูชิกับกะปิ ทำอะไรกัน ดูคอฟฟี่ คอฟฟี่แม่ไปไหนหนูก็ตามตลอดเลยนะนั่งตักตลอดหืม ฟี่ ทำไมอะลูกฮะ ทำไมนั่งตักอ่ะ อืมรู้แล้วอืม อ้อนเก่ง อ้อนเก่งนะเราเนี่ยเออ กะปิ วันนี้แม่บีพากะปิไปตัดไหมที่ทำหมันมาเดี๋ยวมาดูแผลกะปิสิว่าเป็นไงบ้าง ปีไหนดูหน่อย โอ้นี่ หายแล้วนะวันนี้ไปตัด ไหมที่ทำหมันเป๊ะ เป็นไงลูก ฮะ แล้วก็ ดีดีแผลดีแห้งแล้วไปตัดไหมมาแล้ว แล้ววันนี้แม่บีพา ซูชิกับซาบะไปฉีดวัคซีนปรากฏว่านี่ครับ
ทำไมอ่ะ
น้องซาบะท้อง น้องซาบะท้องครับเพราะว่า เอาไปทำหมันไม่ทัน เขาเป็นสัตว์แล้วแม่บีไม่เห็นเนี่ยเขาทับกับซูชิ ท้องวันนี้พาไปอัลตราซาวด์มาครับ หมอบอกว่ามีสามตัวลูกซาบะมีใครอยากได้ลูกซาบะมั้งเนี่ยตัวเขาจะเป็นลายสลิดแบบนี้ เดี๋ยวถ้าลูกเขาออกเดี๋ยวแม่บีจะแจก เนี่ยดู พี่บะพี่บะนี่หมอหมอโกนขนนี่อัลตราซาวด์ น้องซาบะ ท้องครับ โอ้ ไปทำหมันไม่ทันนี่ทุกตัวทำหมันหมดแล้วนะยกเว้นซาบะตัวเดียวเพราะว่าไปทำไม่ทันท้องก่อนต้องรอคลอดลูกออกมาก่อน แล้วค่อยไปทำหมันครับ ดูน้องซาบะโตแล้วยังดูดนมแม่อยู่อีก เดี๋ยวดู ดูดนมแม่จูเนียร์ ตัวเองก็ท้องอยู่นี่ดูดนมแม่อยู่อีก กินนมแม่กินนมแม่อ่าดูดนมแม่ โอ้โห ชี้ทำอะไรครับ ปี นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละชูจิ ชิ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  ตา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 กะปิอะไร กะปิเอาละตาตา ดูซูชิดิชอบมา ชิชอบกัดขาแม่เนี่ยเป็นไรเนี่ยฮะ มันมันไงฮะ ดูดู แม่บีนี่ขาลายหมดเลยซูชิควน ดูดิ ชิ กัดแม่ขาลายหมดแล้วเนี่ยเป็นไรเนี่ยฮะมาทีไรฟัดแต่ขาแหละ หืมดูรองเท้าแม่บีดิเละหมดเลยดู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 เจ้าซูชิ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงซูชิ จับได้แล้วตัวนี้ตัวชอบกัด ชอบฟัดแม่เนี่ยใครเนี่ยฮะ เนี่ยใคร เนี่ย พี่ชี้เหรอใช่เปล่าทำไมชอบฟัดแม่ทำไมชอบฟัดเขาแม่อืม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 ฟัดมั่งฟัดมั่ง ฟัดมั่งเนี่ยฟัดมั่งฟัดมั่งฟัดมั่งเนี่ยเป็นไง ฟัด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 ฉีมั่งเนี่ย อืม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  ดูสิอืม อืมอืม